BegerCool Innovative Solution นวัตกรรมสีบ้านเย็นอันดับหนึ่ง ต้องเบเยอร์คูลเย็นจริงทนจังในถังเดียว บ้านเย็นขึ้นมากกว่าเดิมจนรู้สึกได้ ด้วยเทคโนโลยี Ceramic Cooling ที่มีเฉพาะในสีเบเยอร์คูลทำหน้าที่เสมือนเป็นฉนวนกันความร้อน รักษาความเย็น ปกป้องบ้านจากรังสี ยู วี สามารถสะท้อนความร้อนได้สูงกว่า เก้าสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อสะท้อนร้อนได้มากกว่าบ้านก็เย็นมากขึ้น ทนทานต่อสภาพอากาศในประเทศไทยได้ยาวนานกว่า สิบห้า ปี ด้วยเทคโนโลยี Diamond Bond ไม่ว่าจะกี่แดดกี่ฝน สีบ้านของคุณก็สวยทนดุจเพชร คราบสกปรกหรือฝุ่นควันเกาะติดได้ยาก สีสันไม่ซีดจางง่าย นอกจากนี้ฟิล์มสียังสามารถทำความสะอาดตัวเองได้ บ้านของคุณจึงดูใหม่อยู่เสมอ เบเยอร์คูลเปลี่ยนบ้านร้อนให้เป็นบ้านเย็น ทนทานเต็มระบบ เริ่มด้วยสีทาหลังคาเบเยอร์คูลรูฟที่ช่วยปกป้องบ้านให้เย็นทนทานทุกสภาวะ สีรองพื้น สีรองพื้นปูนใหม่ Beger Cool ยู วี Shield เบอร์ เก้าพันเก้า ชนิดฟิล์มหนายืดหยุ่นตัวได้ ผลิตจากซุปเปอร์อะคริลิกผสานไมโครสเฟียร์เซรามิกช่วยป้องกันความร้อนได้สูงสุด และช่วยปกปิดรอยแตกลายงา สีรองพื้นปูนใหม่ Beger Cool All Plus เบอร์ หกพัน สำหรับภายในและภายนอก ผลิตจากสารอะคริลิกเรซินพิเศษที่มีความคงทนต่อความเป็นด่าง ผสานไมโครสเฟียร์เซรามิก มีคุณสมบัติเด่นในการช่วยป้องกันความร้อนได้ดี สีรองพื้น Beger Cool All Plus เบอร์ ห้าพัน สำหรับภายในผลิตจากสารอะคริลิกเรซินพิเศษที่มีความคงทนต่อความเป็นด่าง ผสานไมโครสเฟียร์เซรามิก มีคุณสมบัติเด่นในการช่วยป้องกันความร้อนได้ดี สีรองพื้นเบเยอร์ เฟล็กซี่คูล บี สองพันแปด ชนิดยืดหยุ่นสำหรับรองพื้นภายนอกและภายใน ฟิล์มสีขาวกันร้อนชนิดยืดหยุ่นแบบ ทรี in วัน สามารถปกปิดรอยแตกลายงาได้ดี อีกทั้งยังมีส่วนผสมของไมโครสเฟียร์เซรามิกที่ช่วยสะท้อนความร้อนได้เป็นอย่างดี สีทับหน้าสำหรับภายนอกและภายใน สีเบเยอร์คูลไดมอนด์ชิลพลัสชนิดกึ่งเงา ที่สุดของสีทาบ้านเย็น ช่วยประหยัดค่าไฟ ด้วยสุดยอดนวัตกรรม Ceramic Cooling และ Diamond Bond เพิ่มพลังการยึดเกาะของเนื้อสีทำให้บ้านของคุณสวยนานกว่า สิบห้า ปี สะท้อนร้อนได้ถึง เก้าสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์สีเบเยอร์คูลออชิลพัทเกรด สิบสอง ปี ชนิดกึ่งเงา สีทาบ้านเกรดอัลต้าพรีเมียมที่ช่วยสะท้อนความร้อนได้สูงจากนวัตกรรม Ceramic Cooling ฟิล์มสีสามารถเช็ดล้างได้และปกป้องพื้นผิวได้ดีเยี่ยมด้วย ใช้ได้ทั้งภายนอกและภายใน สีเบเยอร์คูลออชิลพัทเกรด แปด ปี สำหรับทาภายนอกและภายใน ยึดเกาะพื้นผิวได้ดีเยี่ยม สามารถใช้กับพื้นผิวคอนกรีต ซีเมนต์ พื้นผิวปูนฉาบ อิฐบล็อก กระเบื้องแผ่นเรียบ หรือแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์ และยังสะท้อนร้อนได้ถึง เก้าสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์สีเบเยอร์คูลออชิลพัทสำหรับภายในเกรด แปด ปี ยึดเกาะพื้นผิวได้ดีเยี่ยม สามารถใช้กับพื้นผิวคอนกรีต ซีเมนต์ พื้นผิวปูนฉาบ อิฐบล็อก กระเบื้องแผ่นเรียบ หรือแผ่นไฟเบอร์ซีเมนต์ และยังสะท้อนร้อนได้ถึง เก้าสิบ สิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ สีเบเยอร์คูลออลพลัสชนิดกึ่งเงา เกรด สิบ ปี ที่สุดของสีที่ช่วยสะท้อนความร้อนช่วยคุณประหยัดค่าไฟได้กว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ฟิล์มสีสามารถเช็ดล้างได้ และปกป้องพื้นผิวได้ดีเยี่ยมใช้ได้ทั้งภายนอกและภายในเบเยอร์คูลออลพลัสชนิดด้านเกรด เจ็ด ปี สีน้ำอะคริลิกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มีคุณสมบัติในการยึดเกาะผนังปูนได้ดีมาก ป้องกันปัญหาสีลอกล่อน คุณสมบัติกันร้อน และสะท้อนรังสีความร้อนจากแสงอาทิตย์ได้มากกว่า ใช้ได้ทั้งภายนอกและภายในเบเยอร์คูลออลพลัสเกรด เจ็ด ปี สีน้ำอะคริลิกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มีคุณสมบัติในการยึดเกาะผนังปูนได้ดีมาก ป้องกันปัญหาสีลอกล่อน คุณสมบัติกันร้อน และสะท้อนรังสีความร้อนจากแสงอาทิตย์ได้มากกว่าสำหรับทาภายใน สีทาฝ้า สีเบเยอร์คูลออลพลัสทาฝ้าเพดาน สีเบเยอร์คูลออลชิลพลัสทาฝ้าเพดาน ชนิดฟิล์มด้านเนียนพิเศษใช้ทาตกแต่งฝ้าเพดาน สีน้ำอะคริลิกแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มีคุณสมบัติในการยึดเกาะชั้นผนังปูนได้ดี ประสานเป็นเนื้อเดียวกับผนังปูนได้ดีเยี่ยม ป้องกันปัญหาสีลอกล่อน และสียืดหยุ่นเบเยอร์เฟกชิลสีบ้านเย็นประหยัดค่าไฟเกรดพรีเมียม ชนิดยืดหยุ่นสูง ปกปิดรอยแตกร้าวทาได้ทั้งภายนอกและภายใน สีเคลือบเงาที่ช่วยสะท้อนความร้อนให้กับบ้านคุณ สีน้ำมันเบเยอร์คูลซูเปอร์กลอสอีนาเมลฟิล์มสีทนทานเหมาะสำหรับพื้นผิวโลหะและผิวไม้ เบเยอร์คูลยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมตั้งแต่กระบวนการผลิตส่วนผสมที่นำมาใช้เป็นวัตถุดิบส่วนหนึ่งเลือกใช้สารประกอบที่ผลิตจากพืช bio-based มาทดแทนการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอีกด้วย เบเยอร์คูล Innovative Solution เปลี่ยนบ้านร้อนให้เป็นบ้านเย็นทนทานเต็มระบบ เบเยอร์ตอบทุกโจทย์แก้ทุกปัญหาสี